สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับป้อมประนอมไรนะครับเช้าอีกแล้วนะครับ เช้าอีกแล้ว อ่า สระแก้วยังไม่คลาย นครสวรรค์มาอีกนะครับโอ้โห งานนี้นะครับ โคตรโคตรมันนะ <laughs> โอ้ เช้าวงการตลอดนะครับ โอ้เรื่องนี้มันมันสุดยอดมากนะครับ วงการนี้อยู่ลำบากแล้วนะครับทุกคนต้องระมัดระวังนะครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกากับอีก สาม นาทีนะครับอยู่กับป้อมประนอมไร้ ทักทายกันยามเช้าๆแบบนี้กับเรื่องเช้าๆของตำรวจนะครับที่โดนจับโอ้โหโดนจับอะไรครับท่านผู้ชมโดนจับดีครับค้ายาบ้าเสียเองนะครับ โอ้โหมันจะอะไรขนาดนี้นะครับประชาชนจะอยู่กันอย่างไร โอ้ ตำรวจทำเสียเองนะครับ ใช้เครื่องแบบข้าราชการใช้เครื่องแบบพระราชทานนะมาค้ายาบ้าเสียเองนะครับรีดไถพี่น้องประชาชนข้างถนนก็มีนะครับมีทุกอย่างแบ่งกันเป็นพรรคเป็นพวกกันไปหมดพี่น้องประชาชนจะอยู่กันอย่างไรนะครับก็ระมัดระวังกันแล้วเองนะครับแม่งโจรในเครื่องแบบนี่มันเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอ้ป้อมประนอมเห็นข่าวแต่ละทีแม่งโอ้โห ผวา <laughs> ต้องใช้คำว่าผวานะครับ คือเราไม่รู้จะหวังพึ่งพาอะไรนะครับแต่ตำรวจดีๆก็มีนะนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จับกุมนะอันนี้ก็ว่าไม่ได้นะครับตำรวจดีๆเขาก็มีข้อขอชื่นชมนะครับสำหรับพี่ๆตำรวจนะครับที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนไม่ค้ายาเสพติดไม่รีดไถชาวบ้านข้างถนนไม่ตรวจฉี่แล้วรีดทรัพย์ชาวบ้านข้างถนนก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆตำรวจที่กำลังดูผมอยู่นะครับไม่ว่าจะดูก่อนดูย้อนหลังนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้พวกท่านๆนะครับที่ทำเพื่อพี่น้องบ้านเมืองจริงๆ อ่าทำให้พี่น้องที่ อ่ะประสบพบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดที่มันเยอะมากขึ้นทุกวันนี้ท่านปราบปรามนะครับอีกกลุ่มหนึ่งไม่ว่ากันนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ท่านๆนะครับโอ้ยทุกคนเห็นข่าวมาแบบ มัน ไปกันใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกวันนี้ไปกันใหญ่แล้วเรื่องเช้าๆแบบนี้มันมีทุกวันทุกวี่ทุกวัน ต้องระมัดระวังกันเอาแล้วกันนะครับการตรวจค้น ไม่ว่าตรวจค้น อะไรแปลกๆอ่ะเยอะนะครับทุกวันนี้ เยอะอะไรครับบางทีเราขับรถไปไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์รถอะไรแบบนี้นะครับตำรวจก็ตรวจค้นไม่เจออะไรก็บอกว่าตรวจเฉยๆก็มีเหมือนกันนะครับทำให้รถเขาเสียเวลาก็มี ทำมาหากินไป คือข้อกล่าวหาก็ไม่รู้ว่าจะแจ้งอะไรบ้างนะครับแต่รถเขาเสียเวลาต้องเยอะก็มีเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะเออแต่มันสมควรหรือไม่นะครับไอ้แบบนี้มันก็มีนะครับเขาไปติดตามช่อง YouTube นะครับป้อมประนอมลงไว้นะครับให้ทุกคนได้ดูครับข่าวสารเรื่องอ่าตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีด้านดีด้านลบนะครับมาให้ทุกคนนะครับได้ดูกันนะครับเมื่อวานนี้ตำรวจก็โอ้โหนครสวรรค์อาวีนะครับก็จับนะครับ ท่านรอง <laughs> ท่านรองโอ้โหระดับท่านรองเต็มยศเลยนะครับท่านผู้ชมอืมนะมันมันอายไหมครับ มันอายไหมอายยันลูกยันหลานอายโอ้โหอายไปหมดนะครับงานนี้ นะ สวมเครื่องแบบราช ราชการโดนจับเนี่ยมันน่าอับอายจริงๆเลยนะครับทำให้สังคมมันโอ้โหเสื่อมนะครับแบบนี้ องค์กรตำรวจเนี่ยโอ้โหนะไม่รู้ว่าความน่าเชื่อถือถ้าตอนนี้มันมันมีหรือไม่นะอันนี้ก็เอาไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับตำรวจดีๆเขาก็ทำงานกันเหมือนกันนะครับควบคู่กันไปด้วยทั้งโจรในเครื่องแบบทั้ง ทั้งโจรในเครื่องแบบทั้ง ตำรวจที่ดีๆก็ทำงานกันร่วมกันไปนะเออแยกแยะกันเอาเองแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมป้อมประนอมก็ เอามานะครับนำเสนอข่าวสารที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้โหดังนะครับดังกระชอน นะแต่ละวี่แต่ละวันไม่ว่าจะเป็นนะครับการจับกุมรถแท็กซี่แล้วรถสามล้ออีกนะอีกอันนั้นอีกอีกเรื่องหนึ่ง นะแต่ละวันมันมีเรื่องเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับข่าวสารด้านตำรวจโอ้โหนะทุกคนก็เสพข่าวกันอย่าง โหเมามันเลยนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเมามันเลย <laughs> แต่ก็ต้องด้วยความสุภาพนะครับบางที ดูไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดผมหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับก็ ทุกคนก็พยายามระมัดระวังนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะครับทำอะไรก็ระมัดระวัง ด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับพวกผมก็มานำเสนออย่างนักรบเถื่อนเรามานำเสนอเกี่ยวกับข่าวสารด้านตำรวจแบบนี้นะครับอย่าสิ่งหนึ่งที่พวกผมไม่อยากจะให้ ทุกคนนะครับได้ โดนคดีกันก็เรื่องหมิ่นประมาทนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาผมลงแล้วก็อันนี้ขอร้องแล้วกันนะครับผมเป็นห่วง นะหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมลงไป ฝากฝากไว้นะครับ อ่ามันเยอะแยะนะครับแต่ละวันที่ผม ไม่ได้บอกว่าผมมาอ่านข่าวนะคือผมติดตามข่าวสารหลายช่องทางนะครับจาก อ่าไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube หลายสำนักข่าวเอามาลงเนี่ยโอ้ยมัน เยอะแยะไปหมดนะครับทุกวันนี้ไม่รู้ว่าผบตรนะจะ อ่าปฏิรูปยังไงกับองค์กร ของท่านเองนะครับท่านมาดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยไม่รู้ว่า อ่าจะครบปีหรือเปล่านะครับจะนะครบปีหรือยังนะครับแต่อยากจะให้ท่านนะครับตรวจสอบ อ่าข้าราชการด้วยกันนะครับในการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ว่าจะออกไปตรวจสารเสพติด นะครับตั้งด่านรีดไถแบบนี้ เมื่อวานนี้ก็มีนะครับ วันนี้นะครับก็ ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับเดินทางไปมีสองภารกิจนะครับเดินทางไป อุดรธานีนะครับไปยื่นศาลปกครองนะครับวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานนักรบด่านเถื่อนสมาคมนักรบด่านเถื่อน อ่าและก็ป๋าธรรมรัตน์ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนและทีมทนายนะครับที่ไปยื่นนะครับวันนี้เมื่อคืนนี้ผมได้ดูรายการของป๋าเกรียงไกรว่าไปยื่นนะครับ ร้องศาลปกครองให้นะครับยกเลิกการตั้งด่านแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับที่ด่านที่มันเถื่อนด่านที่รีดไถพี่น้องประชาชนนะครับตลอใช้อำนาจนะครับของตัวเองนะครับมาตั้งด่านกันเยอะแยะไปหมดทุกวันนี้ทุกคนเห็นนะครับบนท้องถนนเยอะแยะยุ่เยี่ยวไปหมดนะครับถ้าจะใช้คำว่าโอ้โหเป็นตัวนี่มัน มันดูไม่ดีครับท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ดูไม่ดีนะเออ โอ้มันเยอะมากๆนะครับทุกวันนี้จราจรยืนดักกัน ตั้งแต่ฉบับที่สองออกมานะครับไม่รู้ข่าวนะครับข่าวออกมาให้ประชาชนรู้หรือเปล่าว่าท่านได้เซ็นอะไรไปหรือเปล่านายกรัฐมนตรี เซ็นนะครับเกี่ยวกับการปรับเป็นพินัยนะครับปรับแก้ไขปรับปรุงไอ้ฉบับที่สองออกมา ถามว่าประชาชนรู้หรือไม่นะครับพอนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับการปรับหรือให้อำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับขยันกันตั้งด่านไม่ว่าจะเป็นสายเอเชียทุกๆสายนะครับทุกๆแห่งหนโอ้โหทุกคนเดินทางเนี่ยจะประสบพบปัญหาเกี่ยวกับจราจรมาตั้งด่านโบกนะครับเห็นทุกมุมทุกแห่งนะครับมันงามหน้าประเทศไหมผมถามหน่อยนะครับมันงามหน้าประเทศไหมโอ้โหทำกันแบบโอ้โห โอ้โหทำให้องค์กรแบบดีนะเนาะดี <laughs> ขยันกันไปกันใหญ่นะครับโอ้ยเห็นแล้วแบบเหนื่อยใจแทนพี่น้องประชาชนนะครับคนสัญจรไปมาเอากลวยมาตั้งด่านแล้วก็ นะมันทำงานสะดวกสบายสำหรับพวกเขาแต่มัน มันต่างจากประชาชนที่เดินทางนะครับไปสะดุดกลวยบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับมันไม่สะดวกรถติดนะครับรถมันติด มันมีไหม ต่างประเทศเขามาตั้งอย่างบ้านเราเคยมีไหมไปดูงานอยู่ต่างประเทศมามาแล้วมาต่างไปดูงาน พากันเอางบประมาณไปดูงานแต่ถามว่าประเทศเรา มันต่างไหม คุณไปดูงานแต่ประเทศเรานะครับท่านผู้ชมก็เห็นนะครับว่ามันเป็นอย่างไรโอ้โห มันเหนื่อยใจนะครับเห็นแล้วเหนื่อยใจมากๆเออมันหลายอย่างด่านจราจรด่านตรวจ เป่าแอลกอฮอล์ด่านหลายด่านนะครับโอ้ยไม่มีด่านไม่มีด่านมันก็ นะโบกจับรถ สงสัยไปหมด สงสัยไปมั่วไปหมดนะครับคนนั่งอยู่ดีๆก็สงสัยคนขับรถทัวร์รถบ้านอะไรกูสงสัยไปหมดไม่ว่าจะเป็นสายปอสาย จราจรแม่งทุกอะไรสายนักท่องเที่ยวมีหมดนะครับทุกวันนี้ระมัดระวังตัวกันแล้วกันนะครับ มานะครับมาติดตาม เพจ นักรบด่านเถื่อนติดตามช่องเกรียงไกรไทยอ่อนช่องป้อมประนอมและก็แจ็คแซ่ล้อ นะครับหลายๆท่านนะครับธนพัฒน์บุตรทุมพันธ์แบบนี้นะครับ พี่วินัยนึกมั่นทีมชลบุรีระยองนะครับหลายๆท่านนะครับพี่พันนา พี่ภูเปี้ยวบ้างนะครับหลายๆท่านที่ มีช่องทางการรับชมนะครับหลายๆคนผมไล่ไปไม่หมดนะครับทุกคนคงเป็นถ้าเป็น เอฟ ซี ของนักรบด่านเถื่อนจะได้ดูว่าหลายๆช่องพวกผมก็มานำเสนอเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตั้งด่านแบบนี้นะครับตั้งดีพวกผมสนับสนุนตั้งชั่วพวกผมนะครับดำเนินคดีนะ ตั้งชั่วพวกผม สนับสนุน แต่ถ้าตั้งชั่วพวกผมดำเนินคดีนะจำไว้ คือคือมันต้อง พวกผมก็ใช้สิทธิ์นะครับฐานะประชาชนคนหนึ่ง พวกคุณก็ใช้สิทธิ์ต่างคนต่างใช้สิทธิ์เมื่อวานนี้ก็เรื่องเช้าอีกเรื่องนึงนะครับที่สำคัญอีกนะครับ เรื่องใบสั่งนะครับจับความเร็วนะครับสายเอเชียไม่รู้สภอะไรนะครับ นะก็คิดเอาแล้วกันผมลงไปเมื่อวานนี้ทางช่องทาง YouTube นะครับผมไลฟ์สดกับท่านอาจารย์พัฒน์เมืองเพชร ท่านที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคใหม่ ของเรานะครับก็ทางญาติพี่น้องก็ขับรถจริงๆแกก็เป็นคนขับขับไปนั่นแหละครับ วันนี้แกไม่ว่างแกก็ให้มี ทางบ้านขับรถไปนะครับโดนใบสั่งนะครับโดนใบสั่งนะครับ โอ้โหเรื่องนี้นะครับมันพีคยังไงนะครับเพราะว่าใบสั่งเมื่อวานนี้เป็นวันที่สิบแปด นะครับวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าใช่ไหมล่ะวันที่สิบแปดเสียงชัดเจนพะเยาครับขอบคุณครับช่างลินครับสวัสดีครับ อ่าโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามทั้งทางช่องทาง Facebook และก็ทาง YouTube ช่องป้อมประนอมช่องเดียวกันนะครับที่ผมกำลังไลฟ์สวัสดีครับพี่ทวีปนะครับ อ่าพี่ทวี ชื่นชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับชมผมป้อมประนอมไลฟ์นะครับทักทายกันยามเช้าเดี๋ยวทำงานแล้วนะครับมาไลฟ์แป๊บหนึ่งเกี่ยวกับข่าวสารด้านตำรวจนะครับเมื่อวานนี้ก็ ก็ถือว่า โอ้โหมันนะไม่รู้นะ องค์กรนี้มันคืออะไรนะครับมัน ทำทุกวันนี้มันไม่รู้ว่าทำอะไรกันนะ คืออย่างเมื่อวานนี้เป็นวันที่สิบแปดนะครับ รถทางบ้านอาจารย์พัดก็เอาไปนะครับไปใช้ทางบอก ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหามาบอกว่านะครับ ใช้ความเร็วเกินกำหนด นะครับแต่ที่ผมสอบถามมาเบื้องต้นแล้วนะครับ บอกว่าเออแบบโดนใบสั่งอ่าโดนใบสั่งแล้วแบบ อ่ายังไงอ่ะโดนใบสั่งแล้วใบสั่งยังไม่ได้นะอันนี้ไม่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือใบนะครับ ใบเสร็จรับเงินมันเป็นมันไม่ใช่วันที่เมื่อวานนี้นะครับมันเป็นอีกวันเดือนหนึ่งของอีกนะครับอีกสิบเอ็ดเดือนข้างหน้านะครับแบบนี้คือผมไม่รู้ว่าระเบียบนะครับตลอต้องเขียนไว้แบบนี้ไหมแบบเอ้ยปรับวันนี้คุณต้องลงวันหน้านะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับใครรู้ก็มาบอกหน่อยนะครับเมื่อวานนี้นะเราก็ปิดไว้ก่อนว่าสนไหนนะครับเดี๋ยวก็คงตรวจสอบกันไป นะตรวจสอบกันไป ตอนนี้ก็คงจะวุ่นแล้วนะถ้าได้ดูแบบใบเสร็จรับเงินมีเลขผมลงไว้แล้วนะครับ <laughs> เข้าไปดูทางช่องทาง YouTube เมื่อวานนี้ไลฟ์สดโอ้โห โอ้ยมันเหนื่อยใจนะครับเช้าทุกเรื่องนะครับ นะ มันจะไปไหนกันนะครับแต่เช้ากันไปไหนกันนะพอพอได้แล้วนะครับเบาๆได้แล้วเบาๆไว้แล้วนะครับ <laughs> มันมันเยอะนะ เออสระแก้วยังไม่ฉะยังไม่หายเลยนะถ้าตดยังไม่หายเหม็นเลยเอาแล้ว นะครับ ทางนครสวรรค์เอาแล้วนะครับ ตดยังไม่หายเหม็นเลย มีอีกแล้วนะครับเมื่อวานนี้สายเอเชียก็มีอีก โอ้มันจะไปกันใหญ่แล้วนะครับทุกวันนี้ทุกคนก็ระมัดระวังตัวแล้วกันนะครับ ใช้รถใช้ถนนหรือปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับยกกล้องขึ้นมา เวลานะครับทุกคนก็ส่งข่าวมาให้ผมบอกอ่ะมีด่านตรงนู้นตรงนี้เอานะครับคลิปดีๆเอาภาพดีๆนะครับมาฝากกัน นะครับไม่ต้องกลัวนะครับสามารถที่ท่านจะไลฟ์สดได้แต่อย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจอันนี้ผมขอร้องแล้วกันนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะเดี๋ยวมันจะโดนคดีเอานะครับอย่าไปหมิ่นประมาทเจ้าที่ตำรวจเราถ่ายได้นะครับไม่ผิดกฎหมายอันนี้ยืนยันเลยไม่ผิดกฎหมายในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ออกปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเครื่องแบบข้าราชการนะครับสามารถที่จะถ่ายได้โดยไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมยืนยันอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยมันจะผิดกฎหมายคุณไปด่าเขา นะครับอันนี้ผิดแน่นอนคุณไปด่าเขาเขาดำเนินคดีเขาสามารถดำเนินคดีคุณได้นะครับอย่างที่ผมลงไปนะครับไป ไลฟ์สดหรืออะไรแบบนี้ผมนะจะไม่ด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะป้องกันตัวเองไว้เป็นเบื้องต้นเพราะว่าถ้าด่าผมโดนแน่นอนนะครับลงไปชื่นชมลงไปสังเกตการนะครับเพราะไม่มีกฎหมายที่จะ ห้ามเรานะครับไลฟ์ ตำรวจนะครับที่โง่ๆก็มีนะครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับสำหรับที่ที่ตำรวจที่ที่ที่มันโง่นะ อืมต้องบอกอย่างนี้เลยถ้าฉลาดเขาไม่พูดออกมานะครับว่าเอออันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับแต่มึงอยู่ในเครื่องแบบ แบบนี้ไม่ใช่นะครับไอ้แบบนี้นะครับ ถือว่า คุณเจอตำรวจโง่แล้วแต่คุณจะไปด่าเขานะว่าเอ้ยคุณตำรวจโง่อย่างนี้คุณโดนคดีนะครับอย่าไปว่าคุณถ่ายเลยนะครับคุณมันมีกฎหมายห้ามไหมหรืออะไรคุณตอบโต้ได้นะครับตามสิทธิ์ของเราตามที่พอสมควรนะครับด้วยความสุภาพนะครับการใช้วาจากับเจ้าที่ตำรวจถึงเขาจะจะโง่แค่ไหนก็ก็ด้วยความสุภาพนะอันนี้ผมบอกนะครับทุกคนสามารถที่จะถ่ายได้นำเสนอได้นะครับสิ่งที่มันดีๆงามๆของเจ้าที่ตำรวจสิ่งที่ตำรวจที่เขาทำดีก็ไปถ่ายเขาเถอะนะครับ อ่ะสิ่งที่ชั่วก็ เอามานำเสนอแต่อย่าไปว่าเขาชั่วอยู่ตรงตรงหน้าด่านนะแต่ถ้าตำรวจที่ดีๆเขาทำเพื่อสังคม รถอะไรคุณเอาเรื่องราวดีๆส่งมาให้ป้อมประนอมก็ได้นะครับมานำเสนอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศได้รับชมไม่ว่าจะเป็น ทั้งดีทั้งชั่วครับเอามาเหอะนะครับแต่ผมขอร้องอยู่ในคลิปอยู่ในภาพของคุณอ่ะคุณอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะเรามานำเสนอไปด้วยกันนะครับสิ่งที่ดีๆของตำรวจพี่ๆตำรวจเขาทำดีเราพร้อมสนับสนุนนักรบด่านเถื่อนพร้อมสนับสนุนสมาคมนักรบด่านเถื่อนพร้อมสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ขอบอกนะครับทุกคน ผมป้อมประนอมนะครับผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปทำงานก่อน <laughs> มาทักทายกันยามเช้านะครับอ่ะเช้ากันกันไปนะครับถ้าคิดว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ ท่านเห็นว่ามันดีก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องทางป้อมประนอมทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ช่วยกันแชร์นะครับบอกต่อกันปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับสวัสดีครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า